สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนตุลาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ก็ฝากนิดนึงสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงแบบแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอด Line ID มาได้ที่ user boopaya59 นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะเพราะว่าเป็นการดูดวงแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับดวงของคุณเองคนเดียวนะครับทีนี้เรามาดูกันไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองคือไพ่สามไม้สามไม้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ตัวเราสามารถที่จะพัฒนาและเพิ่มพูนกับในเรื่องของความรู้สึกกับ passion กับสิ่งที่เรามีการพัฒนาในเรื่องของการที่อยากจะมีความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นไปในทาง positive ที่ดีขึ้นเพราะตัวคุณเองอาจจะต้องให้เวลาอีกสักหน่อยหนึ่งกับในเรื่องของ relationship ครั้งนี้นะครับคำว่าให้โอกาสหรือการรอเวลาไม่ได้แปลว่าเราอาจจะต้องรอเวลานานเกินไปหมายถึงว่าในช่วงของเดือนนี้แค่เราอาจจะต้องรอใน range ประมาณสักเดือนนี้นะครับอาจจะเห็นผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีขึ้นอะไรที่มันดูไม่ค่อยตอบโจทย์หรืออะไรที่มันดูไม่ค่อยดีในอดีตเนี่ยมันอาจจะค่อยๆแบบหลุดพ้นไปอาจจะค่อยๆแบบเปลี่ยนแปลงไปอาจจะดูเหมือนกับต่อติดกันได้ดีขึ้นเพราะพลังงานของไพ่เนี่ยค่อนข้างดูเป็น positive เยอะมากขึ้นนะครับกับในเรื่องของมุมมองความรู้สึกเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกแหละตัวเราเองอาจจะมีการพัฒนาในเรื่องของ สภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกจริงๆแล้วอ่ะสองไม้มันหมายถึงความมั่นคงอยู่แล้วแต่สามไม้เนี่ยมันแปลว่าการเพิ่มพูนมันแปลว่าเราอ่ะต้องพยายามเพิ่มพูนกับศักยภาพกับความรู้สึกกับสิ่งที่ดีนะครับไม้เท้าเนี่ยเป็นตัวแทนของ passion เนี่ยมันคือความกระตือรือร้นความรู้สึกดีๆความรู้สึกที่อยากจะมีอยากจะเป็นนะครับถ้าเราอยากจะมีอยากจะเป็นเราก็ต้องเป็นก็ต้องมีในทิศทางที่มันดีในทาง positive นะครับแล้วเราจะได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีแต่ไพ่บอกว่าในช่วงของเดือนนี้เราอาจจะมีแบบnegative บ้างนิดนึงกับในเรื่องของ mindset ของเราต้องปรับมุมมองปรับความรู้สึกกับในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้มากขึ้นกว่านี้นะครับอะไรที่มันเป็นปัญหาในอดีตให้มันจบไปซะอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ถูกเติมเต็มให้ทิ้งมันไปนะเราต้องเริ่มต้นกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีใหม่อีกครั้งหนึ่งผมเชื่อว่าชาวพฤษภลัคนาพฤษภคุณทำได้เพราะไพ่บอกว่าตัวคุณเองอ่ะสามารถที่จะเข้าใกล้ความสำเร็จกับในเรื่องของมุมมองทัศนคติกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะครับมีไพ่ใบนี้เลย6ไม้ 6ไม้มันคือชัยชนะความสำเร็จในสิ่งที่เราอะนะครับพยายามที่จะต่อยอดจะพัฒนากับในเรื่องของมุมมองความรู้สึกกับในเรื่องของ relationship เราจะได้ในสิ่งเหล่านั้นมากขึ้นเติบโตขึ้นจาก3ไม้จะเติบโตขึ้นไปเป็น6ไม้แปลว่าก้าวกระโดดแบบทวีคูณเลยถูกไหมจาก3เป็น6มันก็คือเท่าตัวหนึ่งนั่นแปลว่าสิ่งที่คุณมีมันจะสามารถพัฒนาและเติบโตไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับมีการตอบโจทย์มีการตอบรับที่ดีขึ้นมีไพ่อัศวินถือถ้วยมาคุณจะได้รับความสุขความสมหวังดูค่อนข้างดูดีมีเสน่ห์ดึงดูดใจเขาค่อนข้างเยอะมากๆสำหรับชาวพฤษภแล้วก็ลัคนาพฤษภเลยแหละนะครับบอกเลยว่าตัวเราเองดูดีมีเสน่ห์มีคุณค่ากับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นอย่างที่บอกว่าแค่เราอาจจะต้องอดทนไปสักนิดนึงหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดเราอะพยายามไปยึดติดอยู่กับปัญหากับอดีตในสิ่งที่มันผ่านมาหรือยังมีความรู้สึกระแวงสงสัยเกินไปเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของเราอะนะครับไม่มีใครทำร้ายเราหรอกนอกจากตัวเราเองถ้าเราจะคิดแบบนั้นนะครับดังนั้นปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าเราไม่รู้ถ้าเราไม่เห็นเราอย่าเพิ่งคิดมากเราอย่าเพิ่งวิตกกังวลให้เราเสพเอาแต่ความสุขเข้าไว้นะครับ จิตเราเนี่ยจะสามารถพาเราไปในทิศทางที่ดีหรือร้ายมันอยู่ที่จิตของเราถ้าเรามุ่งไปในทางลบมันจะลบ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 ไปตลอดแต่ถ้าเรามุ่งไปในทางบวกคุณจะ positive คุณจะแบบมีอะไรที่มันเป็นแบบความคิดที่ดีขึ้นนะครับการเปิดรับพลังงานดีขึ้นความรู้สึกดีขึ้นเมื่อคุณมีพลังงานในทางมุมบวกมันจะเป็นตัวของตัวเอง การที่เราเป็นตัวของตัวเองอ่ะมันจะทำให้เรามีเสน่ห์ทำให้เราแบบเหมือนมีความรู้สึกที่คนอื่นเขาคลั่งไคล้เขาหลงไหลเขามีความรู้สึกดีเขามีความรู้สึกประทับใจมีความรู้สึกแบบมีแรงดึงดูดอ่ะนะครับแบบนั้นอ่ะมันก็จะเพิ่มเสน่ห์เมตตาให้กับตัวเราเองดังนั้นเนี่ยชาวพฤษภบอกเลยว่าให้เราพยายามขนขวายนะครับกับในเรื่องของพลังบวกเข้ามามากๆนะพยายามปล่อยวางไพ่ใบนี้คือไพ่ The Fool The Fool เนี่ยแปลว่าเราต้องพยายามปล่อยวางในเรื่องของความคิดพยายามแบบอย่าไปยึดติดอยู่กับอะไรต่างๆสิ่งที่มันยึดติดสิ่งที่มันผ่านมามันคืออดีตอดีตคือสิ่งที่เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้นะ ถ้าเรามีความสุขในวันนี้อนาคตของคุณยิ่งจะมีความสุขและแฮปปี้มากกว่านี้นะครับแบบนี้เลยนะ ดังนั้นบอกไว้เลยว่าถ้าเรามีความสุขในวันนี้เราจะได้อนาคตที่ดีกว่านี้จำไว้นะครับถ้าเรามีความสุขในวันนี้เราจะได้อนาคตที่ดีในวันพรุ่งนี้ถูกไหมดังนั้นอะไรที่เป็นอดีตที่ผิดหวังทิ้งมันไปให้หมดซะเริ่มต้นใหม่นะครับทุกอย่างมันไม่สายเกินแก้ทุกอย่างมันสามารถปลดล็อกได้ไพ่ใบนี้นะครับดูอาจจะดูน่ากลัวแต่ตามจริงมันเป็นไพ่ The Judgment Judgment หมายถึงการหลุดพ้นหมายถึงการปลดปล่อยนะครับคือจริงๆแล้ว Judgment มี2ด้านด้านแรกมันคือการแบบจมปลัก นะครับคืออันถ้าใครมองไปในทาง negative คุณจะจมปลักอยู่กับปัญหา คุณจะมองไม่เห็นทางออกเหมือนผู้หญิงคนนี้ที่ถูกปิดตาถูกรัดตึงและมีดาบล้อมรอบ ดาบเป็นตัวแทนของอุปสรรคและปัญหา และมันล้อมรอบคุณอยู่ คุณมองไม่เห็น มันเปรียบเสมือนเรากำลังมืด8ด้าน ผมเปรียบเทียบ8ดาบคือมืด8ด้านเสมอนะครับ ใครฟังผมมาบ่อยคุณจะรู้ถูกไหมครับ แต่คุณกำลังจะหาทางออกทางแก้ได้แล้วไง ถูกไหม โดยการที่เราต้องสลัดความรู้สึกกับปัญหาตรงนั้นออกไป เปิดตาสินะครับ เปิดทุกสิ่งทุกอย่างสิ เป็น positive ให้มากสิ แล้วเราจะได้โอกาสดีๆ การที่เราเปิดรับ การที่เราแบบไม่สนไม่แคร์อะไรบ้าง มันก็อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกที่เป็นตัวของตัวเองได้ดีขึ้นนะครับ ทำอะไรในสิ่งที่เราอยากทำ ทำอะไรในสิ่งที่เราทำแล้วมันไม่เดือดร้อนคนอื่น วงเล็บนะ ไม่เดือดร้อนคนอื่นนะครับ มันก็จะทำให้เรามีโอกาสดีๆ ที่จะทำให้เกิดความรู้สึกพัฒนาและเติบโตไปข้างหน้าที่ดีมากขึ้น และในช่วงของเดือนนี้มีข่าวดีตรงที่ว่าตัวคุณเองนะครับ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศมีไพ่ The World มานะครับ อะไรที่เป็นปัญหาก็จะเคลียร์ก็จะจบนะครับ แล้วเราก็จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีได้จากไพ่ The Fool The Fool แปลว่าเดินทางไกล The World ก็แปลว่าเดินทางไกล คำว่าเดินทางไกลแปลว่าไปต่างจังหวัดไกลๆหน่อยก็ได้ หรือไปต่างประเทศเลยก็ได้ ต่างจังหวัดไกลๆก็อยากจะยกให้ฟังประมาณ เช่น คุณอาจจะอยู่กรุงเทพ คุณอาจจะไปพักหัวหิน ไปพัก ภูเก็ต หรือไปพักเชียงใหม่อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ คือไกลๆแบบนั้นน่ะเขาเรียกว่าเดินทางไกล และก็หรืออาจจะไปแบบฮันนีมูนต่างประเทศก็ได้ ไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้นะครับ มีไพ่ใบนี้ด้วย อัศวินถือถ้วย อัศวินถือถ้วยคือคุณอาจจะแบบมองหาพลังงานด้านบวกกับทางเป็น positive ที่ดีขึ้นนะครับ แล้วมันทำให้เราดูดีมีเสน่ห์ ทำให้เขาอยากจะไปกับเรา อยากจะมีอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีกับเรามากขึ้น คุณลองทำดูเลยนะครับว่าถ้าเราลองมองมุมบวกดูนะ เราจะเป็นอะไรที่แบบว่าติดจรวดเลยกับในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ เราไม่ใช่แค่เดิน เราไม่ใช่แค่วิ่ง แต่เราจะติดจรวดเลยนะครับ ความสัมพันธ์เนี่ยมันคือสิ่งที่มันเป็นความสวยงามความดีงามนะครับนะเราอยากได้สิ่งที่ดี เราต้องรับพลังงานในทิศทางที่ดี เราต้องพยายามเปิดรับ เปิดใจยอมรับนะครับ กับทุกสิ่งทุกอย่าง อะไรคือสิ่งที่มันแย่ มันคือความผิดพลาดในอดีต เราก็ทิ้งมันไป เพื่อเราจำไว้ว่ามันเป็นบทเรียน เราจะได้ไม่ทำนะครับ แล้วเราทำในสิ่งที่ถูกต้อง แก้ไขในวันนี้และอนาคตนะครับ มันจะดีขึ้น มันจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น เขาก็อาจจะเห็นคุณดีขึ้น เพราะอะไรนะครับ คุณรู้สึกแบบไม่น่านิ้วคิ้วขมวดนะ คุณแบบดูแลเอาใจใส่ดีขึ้นนะ คุณรู้สึกเหมือนกับพูดอะไรแล้วแบบไม่ต่อร้องต่อเถียงไม่ต่อคำแบบเนี้ยเขาก็รู้สึกว่าโอ้คุณแปลกไปนะ อะไรแบบเนี้ยเขาก็อาจจะเซอร์ไพรส์เขาก็อาจจะรู้สึกดีว่าโอ้คุณดูดีมีเสน่ห์มากขึ้นนะแบบเนี้ยมันทำให้เขามีความรู้สึกมี passion อยากจะเข้าหาเรา ไม่ใช่อยากจะหลบเราแบบเนี้ยเป็นต้น คุณไม่ต้องตามหาเขานะ คุณแค่ทำตัวเองให้ดูดีขึ้น รับรองเขาจะเดินหาคุณเองชาวพฤษภลัคนาพฤษภบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ดูดีอยู่แล้วมันอยู่ที่ว่าตัวคุณเองอ่ะจะทำให้มันดีหรือแย่มันอยู่ที่ตัวคุณถ้าคุณทำดีเขาจะเดินเข้าหาคุณเองคุณไม่ต้องเดินหาเขาเขาจะเดินเข้าหาคุณเองนะบอกเลยสำหรับชาวพฤษภเนี่ยเพราะคุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดใจคุณจะมีแบบความรู้สึกดีๆที่เปิดรับเปิดกว้างแล้วคุณจะมีโอกาสที่จะทำให้เหมือนกับว่าเขาเห็นโอกาสดีๆเหล่านั้นเขาก็อยากจะเข้าหาเราเขาก็อยากจะมีเราแบบนี้เป็นต้นนะครับ เริ่มจากการปล่อยวางแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเนาะ ทีนี้ความรักความสัมพันธ์มันก็พัฒนามันก็เติบโตมันก็ไปในแบบก้าวกระโดดเลยแหละทีนี้อย่างที่บอกว่าติดจรวดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่เราต้องพัฒนาแล้วเราจะมีความสำเร็จกับสิ่งที่เราหวังกับในเรื่องของสิ่งที่มันจะตอบรับและสอดคล้องไปในทางเดียวกันที่ดีได้นะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะ อย่างที่บอกว่าอะไรที่มันเป็นความผิดหวังอะไรในอดีตเนี่ยทิ้งมันไปมีราชินีพระจันทร์ขึ้นมาเนี่ยนะครับกับ8ดาบเนี่ยเขาบ่งบอกถึงสถานการณ์อิทธิพลใต้สำรับคือ5เหรียญใครที่กำลังตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่อาจจะกำลังเนกาทีฟอยู่กับความรู้สึกมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่เราน้อยใจเป็นความรู้สึกที่เราระแวงว่าแบบเขาไม่รักเราหรือเปล่าทำไมเขาแบบนิ่งเงียบเขาไม่ค่อยใส่ใจทำไมเขาบล็อกเราหรือเขาไม่อยากคุยกับเราหรือนั่นนู่นนี่คืออยากจะบอกว่าทุกอย่างมันมีสาเหตุครับนะมันมีสาเหตุมันอาจจะเกิดจากว่าบางทีอ่ะเราอาจจะคุยกันบ่อยเกินไปเขาก็อาจจะมีความรู้สึกเบื่อเขาก็อาจจะอยากแบบมีอะไรที่มันเป็น passion มีความสนุกสนานบ้างแล้วยิ่งเราไม่เข้าใจเราก็ยิ่งไปแบบนอยเขาอีกอ่ะนี่เริ่มทำให้ความรักอาจจะยิ่งดูยากขึ้นไปอีกเพราะอะไรครับ เพราะว่าเขามีความรู้สึกยิ่งแบบคุยกันจริงๆเขาก็ยังรู้สึกดีกับเราแต่เขาแค่เบื่อแต่เราคิดว่าเขาไม่รัก มันคนละกรณีนะครับมันคนละกรณีผมอยากจะบอกนิดนึงนะครับว่ามันคนละกรณีแต่ไอเราอะเข้าใจว่าเรา sensitive ไง The Moon มันคือความ sensitive เนาะมันคือความรู้สึกที่เราอาจจะแบบหลอกตัวเองคำว่าหลอกตัวเองในที่เนี้ยแปลว่าเขาอาจจะยังรักเราอยู่นะแต่เราก็คิดว่าเขาคงไม่รักเราอะไรเงี้ยมันคือความรู้สึกที่เราแบบคาดหวังไปเองหรือคิดไปเองว่ามันเป็นแบบนั้นแบบนี้ถูกไหมครับทั้งที่ตามจริงแล้วอ่ะคนเราอ่ะมันโกรธกันได้คนเรามันงอนกันได้คนเรามันรู้สึกไม่ happy กันได้มันเป็นเรื่องปกตินะครับนะมันไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันจะราบเรียบทุกอย่างมันจะดีงามไปซะทั้งหมดเนาะดังนั้นเราก็ต้องเข้าใจในมุมมองตรงนั้นด้วยสิ่งที่เราควรทำคืออะไรปล่อยวางความรู้สึกแล้วพยายาม อย่าไปแบบจดจ่ออยู่กับความผิดพลาดหรือสิ่งที่มันเป็น negative ในอดีตนะครับมันจะทำให้ตัวเรานั้นไปในทิศทางที่ดีพยายามนะครับเข้มแข็งอดทนนะครับ คิงถือเหรียญพยายามมีคุณค่าให้มากๆและเขาจะเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณมีแล้วเขาก็จะมั่นใจในตัวเราแล้วทำให้ความรักความสัมพันธ์ของเรานั้นยั่งยืนและถาวรขึ้นไปจากสิ่งที่เราขาดแคลนเห็นไหมครับถ้าเราพยายามเติมเต็มอันนี้คือไพ่ของการเติมเต็มการพัฒนาในเรื่องของความรู้สึกคุณตกระกำลำบากแต่คุณไม่ยอมแพ้คุณพยายามอดทนทำในสิ่งที่มันถูกที่มันควรนะครับใส่ใจดูแลอย่างสม่ำเสมอคุณก็จะเป็นคิงถือเหรียญได้คุณก็จะไม่ขาดแคลนคุณก็จะไม่มีความทุกข์ในใจหรือคุณก็จะสามารถผ่านพ้นปัญหาไปได้แบบนี้เป็นต้นนะครับไพ่เขาค่อนข้างสอนดีแหละอยู่ที่ว่าตัวเราจะเปิดมุมมองและรับพลังงานในทางที่ดีในทางที่ไพ่บอกหรือเปล่าลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้นะครับแล้วความรักของคุณจะ positive แบบบวกบวกบวกที่ดีมากขึ้นนะครับคุณจะดูดีมีเสน่ห์กับความรักความสัมพันธ์แบบก้าว กระโดดและแบบทวีคูณนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ